สิทธิคือความสำเร็จ หน้าที่คือสิ่งที่เป็นของเราที่ต้องกระทำ อาตมารู้สึกว่าอาการ <coughs> สังขารอาการของสังขารมันออกมากขึ้น ตอนนี้ อาการความเสื่อม นะมันเสื่อมมาก แต่ก็พยายามประคองพยายามชะลอประคอง อาตมาใช้ คำว่าพยายามประคองชีวิตหรือพยายามชะลอชีวิตจริงๆนะเพราะว่ามัน จะหยุดทำงานแล้ว นะมันจะพัก มันได้เวลาวาระมันแต่ว่าก็เห็นว่ามันต้อง เอานะ ลากไปก่อน ถ้าอาตมาไม่สามารถวางใจ หรือไปติดยึดว่าแม่เราเนี่ย มันต้อง คือมันเป็นทุกข์ชัดๆนะทุกอริยสัจ มันต้องพยายาม อยู่กับ ไอ้การปรุง เรียกว่าสังขารเป็นอภิสังขาร ซึ่งอาตมาต้องใช้อเนนชาภิสังขาร มากนะใช้อเนนชาภิสังขารเพื่อ ทรงไว้ซึ่งสภาพที่ จะให้มันดำเนินต่อไปได้เนี่ย มากทีเดียว ขออภัยที่ต้องใช้ศัพท์พยัญชนะอเนนชาภิสังขารมาขยายสภาวะธรรม เพราะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ผู้ที่เข้าใจยังไม่ถึงก็ต้อง ขออภัยผู้ที่เข้าใจได้เข้าใจดีก็จะเข้าใจลึกซึ้งขึ้นไปว่าโอ้ ความเป็นอเนนชาภิสังขารเนี่ยมันเป็นเช่นนี้ นะ มันมีลักษณะที่ ผู้ที่ยังไม่ถึงยังนึกเอาเองไม่ได้หรอกเป็นอจินไตย เป็นสภาวะที่มัน ไกลเกินกว่าที่เราจะ เห็นนะ เมื่อเราไม่สามารถเห็น ดาวดวงที่มันไกลพ้นสายตาอยู่ใน ท้องฟ้าที่ไกลลิบเนี่ยมันมองไม่เห็นยังไงคนก็ไม่มีสิทธิ์มองเห็น นอกจากจะใช้กล้องโทรทัศน์ที่มันมีประสิทธิภาพดึงมาได้ไกลจับได้ไกล นะ เพราะงั้นคุณยังไม่มีเป็นยังไม่ได้เป็นกล้องตัวนั้น มันเห็นไม่ได้ยังไงก็เห็นไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นนะ ก็พยายามไปนะก็ทำให้เข้าใจอาตมาเป็นโพธิสัตว์ระดับนี้ก็ยิ่งเข้าใจความ เป็นชีวะความเป็นชีวิต ซึ่งอาตมาเป็นผู้ที่เอา ธรรมนิยามห้ามาขยายความ ให้เข้าใจได้ชัดเจนยิ่งขึ้นว่าอุตุนิยามก็ดีพีชานิยามก็ดีจิตนิยามก็ดีกรรมนิยาม ธรรมนิยามต่างๆก็ดีเนี่ย มันเป็นเรื่อง องค์ประกอบของ พลังงาน ตั้งแต่พลังงานอุตุ พลังงานพีชะ พลังงานจิต พลังงานกรรมพลังงานธรรมะ จนถึงขั้นพลังงานธรรมะที่เป็นโลกุตตรธรรม ก็ได้อธิบายขยายความมา 40-50 ปีมาเนี่ยขยายความไป ละเอียดละออพอสมควรนะ ซึ่งความตรัสรู้ของพระเจ้าที่อาตมาได้มานี่ขนาดที่ของอาตมาได้มาเอามาพูดนี่ยัง โอ้ สุด ครบจน วนรอบขยายแล้วขยายอีกรอบแล้วรอบอีกจบแล้วจบอีกขยายใหม่แล้วใหม่อีก นะก็ว่าไป ผู้ที่สามารถ เข้าใจได้ก็เป็นประโยชน์ไป นะก็มีเท่านี้แหละชีวิตชีวะก็เป็นประโยชน์อยู่เท่านี้ ถ้าอาตมาตายลง แล้วก็ทำจิตปรินิพพานเป็นปริโยสารไปเลยก็จบก็สบาย แต่พอมีปณิธานหนึ่งจะต้องเป็นพระพุทธเจ้า จะต้องไปให้ถึงจุดพระพุทธเจ้าหนึ่ง สองยังเห็นประโยชน์ที่จะต้องช่วยมนุษยชาติ ประโยชน์ที่จะต่อ พุทธกัปของพระพุทธเจ้าสมณโคดมให้ไปถึง 5,000 ปี นะประโยชน์ที่จะพิสูจน์ยืนยันสัจธรรมที่ โลกส่วนใหญ่ทั้งหมด ยิ่งตะวันตกเทวนิยมเขาไม่มีปัญญาจะรู้สัจธรรมอันนี้เลย แม้แต่ชาวพุทธเราเดี๋ยวนี้ก็เสื่อมมากจริงๆเลยไม่ใช่อาตมาลงโทษขออภัย ไม่ได้ลงโทษหรอก คนชาวพุทธเองในเสื่อมไปจากสัจธรรมโลกุตตรธรรมของพระพุทธเจ้าจนอย่างที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ในอานิสูตร นะเรื่องกลองอนักกะมันเสื่อมมันหายไปจริงๆอาตมาต้องนำมาสถาปนาลงไปอย่าง ยากเย็นแสนเข็ญ แต่ก็ ต้องทำมันเป็นสิ่งที่ต้องทำ มันเป็นหน้าที่ที่อาตมาจะต้องทำคุณสุทัศนีวงกิ่ง น้อมกราบนมัสการท่านสมณะเดินดินสมณะดินไทยสมณะแสนดิน ชมรายการวันเสาร์ที่20 พฤษภาคม 2566 ได้สมาธิดีค่ะสาธุค่ะ ก็สมาธิไปเรื่อยๆเนี่ยดีได้รับประโยชน์จากการฟังธรรมมีสมาธิขึ้นเรื่อยๆแสดงว่ามีอานิสงส์ในการฟังธรรม นะ ข้อสมาธินี่เป็นข้อที่4ที่ทีเดียวนะ ทำให้ทิฏฐิตรงขึ้นสมาธิคือทิฏฐิตรงขึ้น นะได้ฟังสิ่งใหม่ได้ฟังได้เข้าใจยิ่งขึ้น นะความสงสัยข้องใจคลายไป
หายสงสัย
นะสมาธิตรงขึ้นจิตใจผ่องใสนะอานิสงส์การฟังธรรม ต่อมา คุณวรัตนาวาบุญ พ่อครูคือพ่อคนใหม่ทางจิตวิญญาณ ทำให้ผมมีชีวิตใหม่อีกครั้งในโลกนี้ครับ ด้วยคำสอนของพ่อครูผมพยายามฟังตั้งหลายปีกว่าจะเข้าใจคำสอน กว่าจะรู้และบางคำยังไม่เข้าใจครับ แต่พยายามฟัง ทำมนสิการใจ ได้ดีขึ้น และทบทวนศีลเกือบทุกเย็น ผิดบ้างถูกบ้างแยกแยะเสมอ กราบนมัสการครับ รายงานผลในการฟังธรรมแล้วเอาไปปฏิบัติเอาไปทำกับตนเอง ตามที่รายงานมาสั้นๆคร่าวๆนี่ก็ ชัดเจนดี อนุโมทนาด้วยที่ฟังธรรม แล้วเอาไปทำ ไม่ใช่ฟังธรรมแล้วเอาไปหลงในธรรมว่าฉันรู้ธรรมะมากฉันมีธรรมะสูง อาตมาเห็นอาจารย์ทางศาสนาเนี่ยอาจารย์สายพุทธนี่แหละ อาจารย์ใหญ่ๆเวลาแสดงธรรมแล้วโอ้ ถ้าทางท่านรู้ธรรมะเยอะ แต่ท่านก็ยัง ติดติดยึดยึดเห็นเห็นอยู่นั่นนะท่านก็พูดลึกไกลสูงโดยพยัญชนะ แต่สภาพเป็นจริงของตัวท่านนั้น โอ้ยังไม่ได้ปลดได้ปล่อยยังไม่ได้ปล่อย เป็นผู้หญิงอายุตั้ง90 กว่าแล้วก็ยังทาปากยังผม ยังย้อมยังดัดยังทำ ไอ้แค่นั้นนะ แค่รูปธรรมแค่นั้นแต่อธิบายธรรมะนี่โอ้โห ใครฟังแล้วนี่ ระดับ
อภิธรรม
เลยปรินิพพานไปเนี่ย โอ้เอาละพอ <laughs> พูดเลยน่าสงสาร เห็นแล้ว บัญญัติได้ภาษากันแม่ แต่สภาวะธรรมนั่นน่ะมันไม่ลงกันเลยกับตัวเอง อาตมาพูดถึงพระพุทธเจ้า ว่าพระพุทธเจ้านี่ เป็นถึงพระจอมศาสดานะ พอเป็นเจ้าชายสิทธัตถะท่านก็เป็นเจ้าชายสิทธัตถะ พอท่านรู้ตัวว่าท่านเป็นพระพุทธเจ้าแล้วโอ้โห ท่าน ลอกคราบออกไปเลย ปลดออกไปจากตัวเองไม่เหลือลาภยศสรรเสริญโลกียสุขรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสอะไรที่ท่านจะไปหลงแปะหลงติดอยู่ที่ตัวเองไม่มีเลย ฟังดีๆอาตมาพูดให้ฟัง แต่นี่โอ้โหอาจารย์ใหญ่ๆเนี่ย แบกลาภแบกยศแบกสรรเสริญ แบบสุขที่ติดในรูปในรสในกลิ่นในเสียงแบกอยู่นะเอ๊ะจะ ถ้าผู้ที่รู้จักแล้วมันจะละอายเราแบก <laughs> ติดอยู่ เราบอกว่าเราหมดแต่ว่าเราโอ้โหพูดธรรมะเนี่ยมันหมด แต่ตัวเองยัง แบกยังติดยังคือยังไม่ได้ออกไปจากตัวเลยอ่ะยังอยู่กับตัวเองชัดๆนะ ขนาดพระพุทธเจ้าท่านวางหมดเลยอ่ะมัน นี่ยกตัวอย่างอันนี้มาให้ฟังไม่รู้กี่ทีแล้ว เขาช่างเข้าใจกันไม่ได้แล้วก็ตัวเองก็ยังไม่ละอาย ยังไม่เหนียมตัวเองว่าโอ้ทำไม นี่เรายังติดอยู่ยึดแบกทำไมให้เขามาว่ามาติงมาติให้เขามาคนที่คนรู้ผู้รู้เขา ติได้ท้วงได้ว่าได้นะ ก็ มันก็เป็นสัจจะเขายังไม่จริง เขารู้ยังไม่จริงมันก็ได้ก็ที่ แต่ พูดเท่ๆโกโก้ ต่อมา ครูสา คนไทยรุ่นลูกหลานเกิดในยุคเสื่อมทุกอย่าง เช่นครอบครัวเสื่อม การศึกษาเสื่อม ผู้เผยแผ่ศาสนาเสื่อม จึงทำให้ขาดภูมิคุ้มกันชีวิต และถูกกระตุ้นกิเลส ให้ดูบทเรียนพระรักเกียรติ อดีตรัฐมนตรีว่าการสาธารณสุข แล้วจะเข้าใจคนทำงานการเมืองที่ ไม่เที่ยง ให้ดูตัวอย่างความไม่เที่ยงจากพระรักเกียรติ อดีตรัฐมนตรี ว่าการสาธารณกระทรวงสาธารณสุขนะ อ้าวก็นี่แหละก็มีตัวอย่างมีคน ประพฤติให้ดูเรารู้จักคนเนี่ย แต่ละคนผ่านชีวิตมาแต่ละคนเป็นตัวอย่าง เป็นครูให้เราดูทั้งนั้น คำว่าเสื่อมคำนี้นี่ ไม่ใช่พูดกันเล่นหรอกมันจริงๆนะ ยิ่งอาตมาเนี่ยยิ่งเห็นชัดเจนว่า ต้องมากอบกู้ความเสื่อมเนี่ยมันหนักๆจริงๆเลยเห็นความเสื่อมจริงๆไม่ใช่ไปที่เราลงโทษเขานะ เห็นความเสื่อมแล้วเราก็ต้องรีบช่วยรีบกอบกู้ช่วยจริงๆนะ ซึ่งเขาเองก็มามองว่าเราเนี่ยเป็นผู้ผิดเป็นผู้ผิดหรือเป็นผู้เสื่อม แล้วจะมากอบกู้ไงเขากลับมามองงั้นก็ อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเขานะ เป็นสิทธิของเขาที่เขาจะเห็นอย่างนั้น เราก็ไม่ ไปบังคับเขาไม่ได้หรอกเอา ก็เอา ทำไปตามหน้าที่ตามสิทธิ อาตมามีทั้งสิทธิมีทั้งหน้าที่ สิทธิคือความสำเร็จ หน้าที่คือสิ่งที่เป็นของเราที่ต้องกระทำ นะส่วนสิทธินี่เป็นเรื่องสำเร็จของ อาตมาก็มีสิทธิหรือมีความสำเร็จแล้วสำหรับอาตมาเอง อย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสิทธัตถะท่านก็มีสิทธิขั้นสิทธัตถะของท่าน นะเพราะว่าท่านเองท่านเป็นผู้ที่ นะหมดแล้วซึ่ง ความอยากนะสำเร็จแล้วซึ่งความอยากสิทธัตถะหมายความว่าอย่างนั้น ต่อมาคุณ สุมิตรนำสินลักษณ์ ทำไงครับผมยังคิดยังรู้สึกไม่ดี ที่ พรรคลุงตู่ไม่ได้จัดตั้งรัฐบาล ชาติไทยกำลังไปด้วยดี หลายๆเรื่องที่ลุงตู่ทำไว้โดยเฉพาะ112คงไม่มีปัญหา ถ้าลุงตู่ยังอยู่ ใช่ ประเด็นนิดๆนะว่าถ้าลุงตู่อยู่ไอ้เรื่อง กฎหมายมาตรา112เนี่ย มันไม่มีปัญหาหรอก แต่คน ไปแตะไปทำอะไรทั้งที่112อยู่มาตั้งโอ้โห เดี๋ยวว่าแต่รัฐบาลชุดนี้เลยอยู่มาตั้งไม่รู้กี่รัฐบาลแล้ว นะ เป็น10 รัฐบาล20รัฐบาลมาแล้ว20กว่าแล้วเพราะว่านายกมีตั้งเนี่ยจะคนที่30แล้ว นะ เขาก็อยู่มานะในเมืองไทยเรามาตรา112แต่มาถึงตอนนี้นี่เป็นปัญหามากเลย ปัญหา112ในยุคนี้ นะน่าคิดมากเลย นะ ทำไมมันเป็นปัญหา ก็เพราะคนมันเป็นเจ้าปัญหานะ ถ้าไม่มีคนเป็นเจ้าปัญหาสำหรับมาตรานี้มันก็ไม่มีปัญหาเพราะมันอยู่ของมันมาได้สงบสบายมีประโยชน์คุณค่า แก่ประเทศชาติมา ตั้งเท่าไหร่ นะกี่ ยุคกี่พระเจ้าแผ่นดินกี่พระองค์มาแล้วนะ อ้าวต่อก็เป็นไปธรรมดาของความคิดของคนแหละคนฉลาดคนโง่มันก็ทำโง่เขาก็ทำตามโง่ฉลาดก็ทำตามฉลาดธรรมดา คุณทำทานทิพย์วงรัก กล่าวนมัสการค่ะ ค่าแรงยังไม่ขึ้นของขึ้นราคาแล้วค่ะ มันเป็นธรรมดาธรรมชาติ เดี๋ยวจะวิจัยเรื่องนี้ให้ฟังอีกบ้างเอาขอเดี๋ยวอ่านให้จบก่อน ค่าแรงยังไม่ขึ้นของขึ้นราคาแล้วค่ะ โลกุตระต้องให้ค่าแรงลง เนี่ยพูดอย่างนี้ต้องถูกต้อง แต่ว่า โลกียะเขาเข้าใจไม่ได้หรอก เพราะเขามีวันที่จะแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้ เขาก็จะขึ้นค่าแรงให้คน แก้ปัญหาเศรษฐกิจคือจะขึ้นค่าแรงให้คนจะต้องทำให้คนรวยจะต้องทำให้สังคมรวยจะต้องทำให้ประเทศรวย โอ้ยจ้างก็ทำไม่ได้ ไม่ได้มันย้อนแย้งในตัวของมันเอง มันไม่ฉลาดพอ มันต้องมาทำให้จนเราต้องทำให้ลดลงอย่างในหลวงร.9เราตรัสไว้ อย่างพระพุทธเจ้าพาทำอย่างอาตมาพาทำ เนี่ยอาตมาแก้ปัญหาเศรษฐกิจให้พวกเราเสร็จเพราะอาตมาพาพวกเรามาจน พอมาจนได้ที่จิตของเรามันมีสันตุฏฐิ มันมีอปิชะสันตุฏฐิปวิเวกะ อสังสัควิริยารัมภะมันมีจิตอย่างนี้จริงๆเลย มัน จบกิจ นั่นกตังกรณียัง มันจบกิจเลยมันสบายมันไม่ดีดดิ้นไปก่อนนี้แล้วมัน สบายนี่แหละคือสงบจบกิจนั่น สำเร็จ แต่เขาแก้ปัญหาแบบไม่มีปัญญาแบบที่เขาคิดกันโลกียะ หรือเทวนิยมหรือเป็นความรู้ทางโลกียะทางโลกที่ โลกเขาเรียนกันน่ะ ขนาดชาวพุทธเองก็ยังเข้าใจยากอย่างเสรสมาคมเนี่ย ตัวเองแก้ปัญหาเศรษฐกิจตัวเองไม่ได้เลยเป็นปัญหาเรื่อง แค่เรื่องเงินเรื่องทองเป็นพระเป็นเจ้า โอ้เละเทะนะ เอ้าศึกษาไปดีๆโลกุตระให้ค่าแรงลง ของจะลดลงแบบเก่า ประเทศไทยยุคนี้ คนสบายเกิน โอ้ จริงนะ มันเลยขีดไปละ มันก็ไม่ดี มันสบายเกิน นะ คนไทยยุคนี้คนสบายเกิน ไม่เคยเกิดสงครามไม่อดอยากกินอาหารเหลือเฟือ จึงคิดไม่ยาว เอาเฉพาะหน้าให้ตัวเองสบาย อยากเปลี่ยนผู้นำ จึงเชื่อว่าจะได้จะมีจะเป็น ความเชื่อนี้และ จะเป็นเกราะให้คนคิดไม่ดีต่อชาติบ้านเมือง อย่างดีคนคิดต่างต้องสงบไว้ ทำงานของเราไป ดูไป ทำงานของเราไปแล้วก็ดูไป เชื่อ ในกฎแห่งกรรม กฎเดียวยุติธรรมที่สุดค่ะ สรุปของตนเองได้นะคุณธรรมทานทิพย์ พูดไปแล้วก็ยิ่งเข้าใจธรรมะยิ่งเข้าใจสัจธรรม แล้วก็ ปล่อยวางได้สรุปให้ตัวเองได้ คุณสมโพธิศรีเมฆ ประเทศไทยเราปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยมายาวนานมาก ประชาธิปไตยต้องให้ครบว่า ประชาธิปไตย ที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะเขาต้องอย่างนั้นเพราะว่าเขามีประชาธิปไตยที่ไม่มีพระมหากษัตริย์ด้วย เพราะงั้นถ้าบอกว่าประชาธิปไตยก็ควรจะต้อง มีคำตอบว่า ประเทศไทย ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขมายาวนานมาก พรรคก้าวไกลจะดีหรือชั่วก็ต้องน้อมรับ เพราะประชาชน ค่อนประเทศเลือกเขาเข้ามาค่อนที่ไหน ประชาชนเลือกเขาเข้ามามันไม่ใช่ค่อนประเทศครึ่งยังไม่ถึงเลย
ไม่ถึงครึ่ง ไม่ถึงครึ่ง
นะ ประชาชนค่อนประเทศเลือกเขาเข้ามาความจริงแล้วในพระวินัยห้ามพระภิกษุ ข้องเกี่ยวกับการเมืองไม่มี คุณไปเอาจากไหนมาในพระวินัยห้ามพระภิกษุข้องกับการเมือง ไม่มีอย่ามาคิดดูอย่ามาคิดเดาแล้วก็มาเที่ยวเอาไอ้สิ่งที่ไม่จริงมาใส่คำพระพุทธเจ้าบาปนะ ตรัสบริจตรัสพูดคุณมาพูดสิ่งที่ไม่ พระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสไว้ มาพูดสิ่งที่ไม่มี นะ ห้ามภิกษุ ข้องเกี่ยวกับการเมืองแต่นี่ไม่ใช่พระภิกษุ จึงยุ่งกับการเมืองได้อ๋อเขายกเอาให้อาตมาว่าอาตมาไม่ใช่ภิกษุ ยุ่งการเมืองได้ดีเหมือนกันก็เข้าใจเนาะอ้าวตกลงดีแล้วไม่ขัดแย้งกัน คุณเห็นว่าอาตมายุ่งได้ นะทางโน้นคุณห้ามถูกแล้ว ที่เขาห้ามภิกษุนะเป็นพระสมัยนี้ พระมหาซาโลที่อยู่ในเถรสมาคมเป็นต้น ห้ามไม่ให้ยุ่งกับการเมืองถูกแล้ว เพราะไม่มีภูมิปัญญาไป วุ่งยุ่งกับการเมือง ถูกนักการเมืองเขาใช้เป็นเบี้ย ใช้เป็นหัวคะแนนให้หมดเลย ภิกษุ เป็นลูกกะโหลให้นักการเมืองหมดเลย เพราะงั้นมันยังไม่มีภูมิพอยังไม่เคี่ยวทันนักการเมืองเขา จึงออกกฎห้ามไม่ให้ภิกษุ ไม่ให้พระทางเถรสมาคมเขาเกี่ยวข้องกับการเมืองนั่นถูกต้องแล้วทำไปเถอะสมฐานะ แต่ของเราเนี่ยมันไม่มีปัญหาเพราะว่าเรามันไม่ได้เป็นคนที่โง่กับนักการเมือง แต่ เข้าใจการเมืองแล้วก็ จะพาการเมืองให้เจริญได้ด้วยจึงต้องทำงาน นะมันต่างกันมันคนละฐานะ ต่อมาคุณ วนิดา ท่านเป็นนักบวชผมว่าไม่เหมาะที่จะมาวิเคราะห์เรื่องการเมือง เป็นการชี้นำให้ประชาชนแบ่งแยกข้าง ฝ่ายมากกว่าครับ คุณก็เข้าใจไม่ได้ ว่าผู้ที่รู้เรื่องฝ่ายเรื่องพวกเนี่ย ฝ่ายนี้เป็นฝ่ายพาลชนฝ่ายนี้เป็นฝ่ายบัณฑิตชน ก็ต้องมาแบ่งมาแยกให้ฟังให้เข้าใจ ให้รู้ว่าอย่าไปร่วมมือกับฝ่ายพาลชน อย่าไปส่งเสริมถ้าไม่รู้เสียก็ ไปหลงผิดไป ช่วยสิ่งที่ไม่ควรทำ ไปช่วยพาลชน และไม่มาช่วยบัณฑิต นะเสร็จแล้วก็เป็นกลางๆคนกลางๆต้องไปช่วยใครใครชั่วใครดีปล่อยเขาปุรีปุยำไป บ้านเมืองไม่ใช่ของเราคนเดียวใครจะทำชั่วก็ตามเรื่องของเขาเขาโง่ใครฉลาดเขาจะรู้ จะทำตามที่เขาฉลาดก็เรื่องของเขา เขาฉลาดอะไรเงี้ย คุณก็พูดไปส่งๆนะไม่เข้าใจสัจธรรมให้สำคัญให้ดีๆนะเพราะงั้นถ้าไม่เข้าใจแล้วก็ ศึกษาธรรมะดีๆอาตมาขออภัยนะที่พูดสัจธรรมไม่ได้แก้ตัวแต่พูดให้ฟังธรรมด้วยดีแล้วจะได้ปัญญา นะเพราะงั้นอาตมาก็พูดตามธรรมพระพุทธเจ้านิคันเฮนิกหระหัง ปักคันเฮปักอหระหัง ก็ต้องให้วิจารณ์วิจัยต้องข่มคนที่ควรข่ม ตำหนิคนที่ควรตำหนิ แล้วก็ยกย่องเชิดชูคนที่ควรยกย่องเชิดชูพระพุทธเจ้าท่านก็ทำอย่างนี้อาตมาไม่ได้ทำผิดไปจากพระพุทธเจ้า นะเพราะงั้นเราศึกษาดีๆนะ อันนี้ไม่ได้ไป ตำหนิหรือไม่ได้ไปว่านะอาตมาสอนเอาธรรมะของพระเจ้ามาสอนเนี่ยยกคำสอนพระเจ้าขึ้นมายืนยันด้วย ให้เข้าใจไม่ใช่ไปนั่งบื้อหรือยืนรู้อะไรดีอะไรชั่วก็เฉย คนไม่รู้อะไรดีไม่รู้อะไรชั่วแล้วก็อยู่เฉยๆก็ถูกแล้วเพราะคุณยังไม่รู้ คุณไม่รู้อะไรดีอะไรชั่วแท้ๆ แล้วคุณจะไป ทำเป็นอวดดีรู้มันก็ไม่ถูกก็ถูกแล้วคุณก็อยู่เฉยๆ ภาษาคนที่ไม่รู้หรือโง่แต่อาตมาไม่ได้เป็นคนโง่ไม่ได้คนไม่รู้อย่างนั้นอาตมารู้ และจะทำเป็นคน ตาบอดเป็นคนไม่รู้ไม่ใช่มันก็โกหก แล้วก็ใจดำด้วย มันผิดนะอาตมาไม่ได้ทำไม่ได้เป็นคนเช่นนั้นนะอ้าวฟังดีๆ